ลือกตั้ง การทุจริตทุกยอมหญ้า ก็อ้างว่ามาจากระบอบประชาธิปไตยที่จะทำอะไรก็ได้ หรือกลั่นแกล้งข้าราชการดีๆจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็นั่นอ้างว่าเรามาจากการเลือกตั้งแล้วเราจะบริหารงานบุคคลอย่างไรก็ได้ พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ระบอบทักษิณเป็นระบอบที่ชั่วร้าย เป็นระบอบที่เราจะต้องขจัด และการขจัดที่ดีที่สุดก็คือมวลมหาประชาชนลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อให้มีการปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้ง พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย หลังจากเรามาชุมนุมกันมาเป็นระยะเวลาเกือบ200 วัน สิ่งที่ระบอบทักษิณพยายามกระทำกับมวลมหาประชาชน นอกเหนือจากการยิงการฆ่าการขว้างระเบิดแล้ว ก็พยายามออกกฎหมาย เพื่อสกัดกั้น ไม่ให้พี่น้องประชาชน ชุมนุมโดยปราศจากสิ่งที่เรียกว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหา นั่นคือพยายามได้ประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน การประกาศ ใช้พรก.ผมก็ไปฟ้องที่ศาลจนกระทั่งศาล ให้ยกเลิกไป ต่อมา ก็พยายามแจ้งข้อหาว่าพวกผมเป็นขบฏ ทำความผิดอย่างน้อย 7-8 ข้อหา และมีการจับกุม คนที่เป็นแกนนำไปแล้วหลายคน หลายคนที่ไม่สามารถ เดินทางไปไหนได้เพราะมีหมายจับอยู่ก็ต้องไปมอบตัว พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย นี่คือการสกัดกั้นมวลมหาประชาชนที่ออกมาต่อสู้กับระบอบทักษิณเพื่อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้งและถูกกลั่นแกล้งเอากระบวนการยุติธรรมมาดำเนินการเพื่อที่จะระงับยับยั้งพวกเรา พี่น้องครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2556 การทรยศต่อความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนที่นายกยิ่งลักษณ์กับคณะกระทำกับพี่น้องประชาชนนับแล้วเกิดขึ้นหลายครั้ง ไม่ว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรม ปล่อยให้พี่ชายซึ่งถูกศาลพิพากษาจำคุก2 ปีถูกริบทรัพย์ 46,000 ล้านตั้งใจว่าการออกกฎหมายฉบับนี้ให้ พี่ชายพ้นจากการติดคุกและคืนเงินให้กับพี่ชาย พี่น้องจับได้ไล่ทันออกมาชุมนุม ความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างรัฐบาลกับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่ชุมนุมในช่วงนั้น แทนที่ตัวเองจะแสดงความรับผิดชอบเมื่อพี่น้องประชาชนจับได้ไล่ทันกลับยุบสภา และสิ่งสำคัญที่สุดที่ออกมาพูดชอดนั่นคือกล่าวว่า ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนหรือนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม ใช้เนื้อหาสาระของการออกกฎหมายนี้และโทษกรรมมาเล่นเกมทางการเมือง ถามกลับไปว่ายิ่งลักษณ์ การออกกฎหมายช่วยเหลือพี่ชายไม่ให้ติดคุก การออกกฎหมายคืนทรัพย์สินที่พี่ชายโกงมา คืนให้กับพี่ชายนั่นเป็นเอาการเอาเนื้อหาสาระทางการออกกฎหมายมาเล่นเกมการเมืองหรือ เปล่าเลย เป็นการ ทวง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่พี่น้องมอบหมายให้ไปว่าพวกเองถ้าจะยังอยู่ใน ตำแหน่งต่อต้องไม่ทรยศต่อความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนโดยอยู่ในหลักนิติธรรมและหลักนิติรัฐ พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ นอกเหนือจากการทรยศต่อความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนแล้ว เป็นการ ดูถูกเหยียดหยามว่าพี่น้องมวลมหาประชาชนตามไม่ทันรู้เท่าไม่ถึงมันจึงทำอะไรก็ได้ที่คิดว่าพี่น้องประชาชนเป็นคนระดับล่างมันจะโกงก็ได้ออกกฎหมายช่วยเหลือคนโกงก็ได้การดูถูกเหยียดหยามด้วยการกระทำ ตั้งแต่ออกกฎหมายนิรโทษกรรม แก้ที่มาของสมาชิกวุฒิสภา แก้กฎหมายรัฐธรรมนูญว่าด้วยการทำนิติกรรมหรือก่อเหตุผูกพันกับรัฐต่างชาติโดยไม่ต้องผ่านความเห็นชอบของสมาชิกรัฐสภา และอีกหลายเรื่องรวมทั้งการจำนำข้าว พวกเขาคิดว่า ได้เสียงข้างมากมาแล้วจะกระทำย่ำยีกับประเทศชาติกับพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างไรก็ได้การเหยียดหยามซ้ำแล้วซ้ำเล่า การดูถูกความคิด ของพี่น้องประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเป็นเหตุให้พี่น้องประชาชนออกมาชุมนุมกันเป็นเรือนล้านไงพี่น้องครับ การชุมนุมของพี่น้องไม่ได้เกิดจากแกนนำคนหนึ่งคนใด ชักชวนออกมา พี่น้องต้องจ่ายค่ารถเอง พี่น้องต้องซื้ออาหารการกิน พี่น้องต้องเสียเวลาเพราะทนดูประเทศชาติถูกกระทำโดยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ต่อไปไม่ไหวเพราะกลัวว่าอนาคตของชาติจะสร้างปัญหาให้กับลูกหลานของพี่น้องเมื่อเติบโตขึ้นมาและพวกเราจะถูกด่าว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในขณะนั้นทนนิ่งให้ระบอบทักษิณโกงบ้านกินเมืองได้อย่างไรพวกเราจึงออกมาครับพี่น้องครับ นี่คือ สิ่งที่เป็นประจักษ์ว่าพี่น้องออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า หลายคนบาดเจ็บ บางคนถูกแก๊สน้ำตา บางคนกลับไปไม่มีทรัพย์สินเดินทางกลับมา กลับถึงบ้านจำนำสร้อยจำนำแหวนเพื่อเดินทางมายังเวทีที่มีการจัดชุมนุม พี่น้องที่เคารพ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดขณะนี้ ระบอบทักษิณแทรกแซงเข้าไปในทุกกระบวนการ สิ่งที่ผมอยากกราบเรียนพี่น้องต่อไปนี้ เป็นการแทรกแซงเข้าไปในกระบวนการยุติธรรม หลังจากที่มีการตั้งข้อหา พวกผมจำนวน50กว่าคนว่าเป็นขบฏ การรวบรวมการสอบสวนพยานหลักฐานของกรม คดีพิเศษ ได้จำนวนของหน้าเอกสารที่ทำการรวบรวมพยานหลักฐานได้ 50,000 กว่าหน้า ส่งให้พนักงานอัยการพิจารณาว่าเห็นควรสั่งฟ้องหรือไม่ พี่น้องครับอัยการรับสำนวนการสอบสวนไป 50,000 กว่าหน้า ใช้เวลาประมาณ1 สัปดาห์สั่งฟ้องพวกผมหมดผมถามว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่านทันหรือที่สั่งฟ้องพวกกูอะ ไอ้นันทศักดิ์ พูนสุข ในฐานะเป็นอธิบดีอัยการฝ่ายคดีพิเศษ ตอบมาตรงๆว่าได้อ่านสำนวนชั่งน้ำหนักพยานหลักฐาน ดีแล้วหรือยังจึงใช้อำนาจความเป็นอัยการสั่งฟ้อง วันนี้ ผมได้ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมไปที่อัยการสูงสุด นายอรรถพลใหญ่สว่าง และโทรศัพท์ไปไม่รับสายแต่ฝาก ความประสงค์ของผมไว้กับหน้าห้องว่าการพิจารณาสั่งฟ้อง ของบัพพอัยการที่เรา ปฏิบัติสืบเนื่องมาหนึ่งต้องยึดถือหลักกฎหมาย สองยึดถือหลักการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานว่าข้อกล่าวหาและพยานในสำนวนเพียงพอที่จะสั่งฟ้องแล้วหรือยัง ถ้ายัง คุณต้องสั่งไม่ฟ้อง ถ้าพอคุณสั่งฟ้องเถอะไม่เป็นไร สำนวน 50,000 กว่าแผ่น มึงอ่านกี่วัน ถึงจะหมด ทีคดีลักวิ่งชิงปล้นพวกมึงเลื่อนคดีแล้วเลื่อนคดีอีกแม้ว่าคดีเหล่านั้นจะไม่มี ความสลับซับซ้อนไม่อยู่ในความสนใจของประชาชนแสดงว่าสำนักงานอัยการสูงสุดตกอยู่ภายใต้อาณัติของระบอบทักษิณแล้วครับพี่น้องครับขณะนี้ ชัยเกษมคนหนึ่งแล้ว เมื่อมาถึงยุคอรรถพลใหญ่สว่างผมคาดหวังว่าผมจะพึ่งพาหาความยุติธรรมได้ ผมถูกฟ้องไม่เป็นไรแต่น้องนุ่งอาครูบาอาจารย์จะทำตัวยังไง อาจารย์เสรีวงษ์มณฑาอย่างนี้ มีนกหวีดอันเดียวบอกว่าเป็นขบฏพี่น้องเชื่อหรือเปล่าล่ะ สมบัติธำรงธัญวงศ์ เป็นนักบรรยายเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์ มีนกหวีดมีความประสงค์ให้ชาติบ้านเมืองพัฒนาไปในทางที่ดี ต้องการแก้ไขปัญหาความชั่วร้ายในระบอบทักษิณออกจากประเทศไทย ถูกยัดเยียดข้อหาว่าเป็นขบฏ พี่น้องที่เคารพครับ มีทั้งหมด 6-7 ข้อกล่าวหาที่เขาอ้างว่าเขาสั่งฟ้อง หลังจากสั่งฟ้องเสร็จ ก็ต้องการให้ได้ตัว พวกผมไปดำเนินคดี ก็ไปยื่นคำร้องออกหมายจับ วันที่ 14 พฤษภาคม ที่ผ่านมา ศาลได้อนุญาตให้ออกหมายจับทั้งหมด 30 คน แต่มีเงื่อนไขว่า ศาลเขียนเอาไว้ว่า จึงอนุญาตให้ออกหมายจับผู้ต้องหาดังกล่าวข้างต้นเพื่อนำตัวมาฟ้องคดี โดยให้หมายเหตุไว้ในหมายจับด้วยว่า เจ้าพนักงานมีอำนาจควบคุมผู้ถูกจับได้เพียงเท่าที่จำเป็นในการนำตัวส่งฟ้องต่อศาลเท่านั้น เหตุเกิดวันนี้ครับพี่น้องครับ ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ไม่เหมือนพวกผมเพราะท่านจะต้องเดินทางไปพูดเดินทางไปบรรยายติดต่อผู้คนมากมาย ท่านเดินทางไปมอบตัว เพราะในหมายจับที่รับฟังการยื่นคำร้องของ DSI ว่า ต้องการเอาตัวไปฟ้องที่ศาล นั่นคือจะต้องไปหาพนักงานอัยการที่สำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อเตรียมตัวส่งฟ้องศาลเอาหลักประกันไปเรียบร้อย เมื่อไปถึงอัยการ สำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่า ยังไม่เรียบร้อยส่งตัวกลับไปยัง DSI และไปประกันตัวที่ DSI พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย การที่ ศาลออกหมายจับโดยระบุว่าเจ้าพนักงาน มีอำนาจควบคุมผู้ถูกจับได้เพียงเท่าที่จำเป็นในการนำตัวส่งฟ้องต่อศาลเท่านั้น นั่นหมายความว่าอัยการพร้อมแล้วที่เอาตัวจำเลยทุกคนที่ ออกหมายจับไว้ส่งฟ้องไปที่ศาล ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็หมายความว่าการสั่งฟ้องการร่างฟ้องไม่เรียบร้อยและถามกลับไปว่าการควบคุมตัวอาจารย์เจิมศักดิ์เกินกว่าความจำเป็นเกิดขึ้นแล้วหรือไม่เกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ถ้าสำนวน ยังไม่ได้สั่งฟ้องหรือยังไม่เรียบร้อยนั่นแสดงว่าอัยการหรือ DSI แถลงเท็จต่อศาล ว่าทุกอย่างเรียบร้อยถ้าจำเลยคนไหนอยู่ในความ ดูแลของอัยการก็ส่งไปฟ้องทันทีถ้าดูตามหมายจับอันนี้ ดังนั้น หลังจากนี้ผมจะได้ตรวจสอบว่าใครยื่นคำร้องต่อศาลอันเป็นเท็จ DSI หรืออัยการ หรือ ปกปิดความจริง ไว้กับศาล ซึ่งจะต้องนำไปสู่การ ให้ศาลพิจารณาว่าละเมิดอำนาจศาลโดยยื่นคำร้องเท็จต่อศาลว่าทุกอย่างเรียบร้อย นอกเหนือจากการพิจารณาสั่งฟ้อง โดย พิจารณาตามคำแนะนำหรือคำสั่งของคนในระบอบทักษิณ พี่น้องครับข้อหา แจ้งข้อหาเกินจริง ร่วมเป็นกบฏ คำว่ากบฏนั่นคือล้มล้างอำนาจรัฐ พวกเราออกมาชุมนุมเพราะทน เห็น ระบอบทักษิณภายใต้การนำของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทรยศต่อความไว้วางใจของเราไม่ได้ เพราะพวกเรา ไม่สามารถทนต่อการเหยียบหยามดูถูกดูหมิ่นดูแคลนทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าของคนในระบอบทักษิณภายใต้การนำของยิ่งลักษณ์ไม่ได้ และที่สำคัญ เมื่อศาลพิพากษาว่าผิดมันกลับวางเฉยต่อสู้กับศาลต่อต้านคำวินิจฉัยของศาลแทนที่จะมาขอโทษเจ้าของอำนาจ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ พี่น้องประชาชนทนไม่ได้จึงออกมาเพื่อทวงอำนาจคืน การทวงอำนาจอธิปไตยของพี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ที่นี่และที่อยู่ที่บ้านซึ่งเป็นอำนาจของพวกเราคืนจากระบอบทักษิณซึ่งเป็นรัฐบาลทรราช